ดูหอมแดงครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้มาเจอผมอีกแล้ว SAN CE นะผมวันนี้ผมมีนี่คุณผู้ชม นี่ครับนี่คือ ปลาไข่นะคุณผู้ชมปลาไข่สดๆเลยวันนี้นะฮะผมจะมาทำเมนูปลาไข่ทอดกรอบนะฮะจะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับก่อนอื่นนะคุณผู้ชมเราจะมาจัดการในส่วนของปลาก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะปรุงรสนิดนึงนะฮะเกลือนะครับปรุงรสด้วยเกลือหน่อยนี่ปึ๊บ พอประมาณนะครับนิดหน่อยให้พอมีรสชาตินะครับแต่จริงๆเราก็จะดึงเอารสชาติความหวานของปลาออกมานะครับต่อมานะครับก็เป็นพริกไทยผงนะฮะ คลุกหน่อยนะครับนี่ จริงๆนะฮะสูตรดั้งเดิมของเขาเนี่ยเขาทำไงนะครับผมก็ไม่รู้หรอก <laughs> ต่อไปนะคุณผู้ชมเราจะใช้แป้งนะฮะแป้งอเนกประสงค์นี่แหละครับแป้งทอดกรอบแป้งอะไรเงี้ย ใส่ไปอย่างนี้เลยนะครับ นี่คลุกนะฮะนี่ เราจะเอาแป้งที่มันติดพอประมาณแค่นี้นะครับเราจะไม่เอาแป้งไปผสมน้ำแล้วก็มาชุบมันจะแบบแป้งมันจะเยอะเกินไปนะครับเราอยากกินแบบเนื้อปลาเน้นๆนะฮะเนื้อปลามันก็จะแห้งๆเห็นไหมเวลาเราไปทอดเนี่ยมันต้องกรอบแน่ๆหวังว่านะ ผมก็ไม่รู้ <laughs> โอเค นี่ครับคุณผู้ชม ได้มาแล้วนะฮะ ปลาคลุกแป้งเสร็จเรียบร้อยตอนนี้ก็พร้อมทอดนะครับเดี๋ยวเราไปก่อไฟทอดกันเลยครับ นี่นะครับเราก็เอากระทะตั้งไฟแล้วก็ใส่น้ำมันไปเรียบร้อยนะคุณผู้ชมตอนนี้ก็ไฟแรงมากด้วยอานุภาพเตา แบบโบราณนี่นะครับก็ทำให้น้ำมันร้อนเร็วมากครับเดี๋ยวเราจะทดสอบความร้อนของน้ำมันก่อน โอ้ยยังไม่ได้ <laughs> ต่อไปนะครับเราจะนำปลาของเราลงไปทอดนะครับนี่ เราจะทอดทีละน้อยนะครับเพราะว่าเราไม่อยากให้มันติดกันนะ เดี๋ยวกลัวมันติดหม้อด้วยครับ เราจะเอาให้กรอบเลยนะคุณผู้ชม เพราะว่าปลาไข่เนี่ยมันกินได้ทั้งก้างนะครับกินทั้งตัวเลยไม่ต้องเอาขี้อะไรออกทั้งนั้นกินได้ทั้งตัวนะครับ ชุดแรกผมว่าน่าจะสุกแล้วแหละดูดิ นี่ครับ น่าจะกรอบแล้วนะคุณผู้ชม นี่ครับชุดแรก เดี๋ยวเราจะทอดต่อกันไปจนเสร็จนะฮะนี่เหลืออีกกองหนึ่ง ถ้าเกิดว่ามันใกล้สุกเนี่ยดูดิไอ้ที่มันเดือดบุบบุบหรือว่าน้ำมันที่มันแตกอ่ะค่อยๆเงียบไปนะฮะความจริงน้ำมันก็ยังร้อนนะฮะผมคิดว่ามัน น่าจะสุกแล้วแหละ เดี๋ยวถ้าทอดไปกลัวมันแบบมันจะขมนะครับถ้ามันสุกเกินไปไหม้นะมันจะไหม้แล้วขมนะฮะ อันนี้ก็พอแล้วฮะ นี่ครับ กับกรอบ สุกแล้วคุณผู้ชม ปลาไข่ทอดร้อนๆครับผม ถึงเวลาที่เราจะกินกันแล้วนะฮะ นี่เป็นวาซาบินะเราจะจิ้มแบบหลายๆอย่างเลยนะครับวันนี้ นิดหน่อยครับ ไม่เยอะ ลองดูไม่รู้มันจะเข้าหรือเปล่าอันนี้เป็นผงบาร์บีก้านะครับโอเคครับผม ลงมือครับ นี่ครับ อันนี้เป็นน้ำสลัดนะครับ ชิมก่อน ปลาอร่อยมาก มีไข่ ดูไข่ครับ อร่อย มาดูไข่ดูไข่ นี่ นี่ครับ ก้างมันจะไม่แข็งนะครับมันจะนุ่มๆ จิ้มวาซาบิดู วาซาบิ วาซาบิก็ไม่เลวครับ ผงปาปริก้าครับ น้ำสลัด หอมแดง ดูหอมแดง สวยมาก ดูหอมแดงครับ พริกครับ วาซาบิ วาซาบิ หอมแดง ไข่ แต่ปลามันจะออกเหนียวๆ แบบหลังมันจะมีแบบก้างมันจะออก หนึบๆหน่อยนะครับ มันไม่ได้กรอบเท่าไหร่ โอ๊ย ไข่เน้น อร่อยมากคุณผู้ชมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเมนูปลาไข่ทอดในป่าไผ่นะฮะขอบคุณมากสำหรับการรับชมนะผมถ้าเกิดคุณผู้ชมชอบนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะฮะขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูนะครับผมขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับผมไม่ว่าจะเป็นเมนต์แรกอะไรต่างๆนะครับขอบคุณทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย